ต้องมาบางโค้งเลย เดี๋ยวคนละ
ไม่ต้องถ่ายแบบรูปนี้เลยเมื่อไม่ใช้ขาวใช้ลูกปู
โยกเอาออฟลูก โอเคเรียบร้อยไปเลย
The people on the bus go
Where, where, where?
all through the town. The mommies on the bus go.
ฮัลโหลเด็กๆ What's up brother <laughs> พี่แบบเอ้ยเหมือนไม่ค่อยอยากชวนเท่าไหร่ สวัสดีครับ สายฟ้าสวัสดีครับ มา พี่ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะเด็กๆ สวัสดีสิครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลูกๆทั้งสามของพี่ชมมีเสื้อทีมมาด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เสื้อ ผมอยากได้จะใส่ขึ้นมาไม่งั้นจะกลายเป็นสี่คนเลยพี่ชม
จริงๆมีนะ
มีเหรอ มีไซส์แบบผู้ใหญ่ด้วยเหรอฮะ
ใช่ มีไซส์ผู้ใหญ่ด้วย
โอ้โอเค
ค่ะ www.saifapayu.com ค่ะ
จัดไปนะฮะ เป็น merch ประจำของน้องๆ อะไรนะคะน้องเกล
ใช่ เจเจไปพักแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเจเจมาค่ะ
ใช่เดี๋ยวเจเจมาหาน้องเกลเนาะ เออ ปกติพี่ชมเนี่ยทำรายการสามแซบวันนี้มาถึงสี่แซบเลยทีเดียวเนาะน้องเกลเนาะ ชอบหน้ามาน้องเกลใครตัดหน้ามาให้คะน้องเกล
คนนี้รอดจากเงื้อมือแม่
รอดจากเงื้อมือแม่ไป ไปช่างตัดให้
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้นะครับพี่ชมรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ The Mall ในวันนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการร่วมงานครั้งแรกของ The Mall Lifestore บางกะปิ เพราะว่าเราเพิ่ง renovate มา
ใช่ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าอย่างอื่นอย่างแรกเลยก็คือค่อนข้างจะห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนานมากเป็น10 ปีแล้วเลยค่ะ
ใช่ ครับ
แล้วก็สำหรับ The Mall นี่ก็ไม่ได้มานานมากๆ แต่ว่าจะบอกว่าสำหรับที่นี่นี่คือมาตั้งแต่วัดห้างเปิดเอาจริงๆ ตอนนั้นเรียนมัธยมอยู่ค่ะก็เป็นเด็กบดินทร์เดชาค่ะก็จะ
ครับ อืม
มาที่นี่กันเยอะเลิกเรียนก็จะมา hang out กันแถวนี้ก็เรียกว่ามีความทรงจำแบบสมัยเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย
มัน nostalgia เนาะ
อะไรนะ
คือสมัยนั้นพี่ชมคงมาแบบมากินไอติมกับเพื่อนๆ <laughs> พี่ก็ดูที่นี่
ไททานิกก็ต้องมาดูที่นี่ ใช่
สมัยนั้นเนาะ
ใช่
แล้วก็ถ้าไม่ใช่โคโค่เมลอนเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ชมเนี่ยโอ้โหไม่รับอีเวนต์แบบนี้แน่นอนเพราะว่าเด็กๆน่าจะชอบ
ก็จริงๆ คือปกติเวลาเอาลูกออกงานเนี่ยมันจะค่อนข้างเครียดนิดนึงนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันก็จะแบบว่า
ครับ อืม
น้องจะจับเจเจเหรอลูกได้เดี๋ยวคุณแม่ให้ไปจับเจเจจับไหมอยากจับเจเจไหม จับเจเจไหม
อยากจับเจเจอ๋ออะ
คุณแม่ให้น้องไปจับเจเจก่อน
เพราะว่าเวลามีน้องๆมาด้วยเนี่ยก็คือแน่นอนว่าอยู่ในวัยกำลังซน
ใช่มันใช่มันก็จะแอบเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเออไม่อยากพลาดจริงๆเพราะว่าก็เด็กๆก็เรียกว่า
ครับ
เป็นแฟนคลับกันตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้น้องสายฟ้าพายุ6 ขวบแล้วก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองได้แล้วไม่ซนเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ จริงหรือเปล่าคุณไม่สนจริงหรือเปล่าคะ
จริงหรือเปล่า จริง
หันหน้าไปข้างหน้าครับ
พี่ฟ้าพายุบอกว่าจริงนะครับเอาล่ะก็ขอบคุณพี่ชมจริงๆนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีมากๆค่ะเด็กๆตื่นเต้นมากๆค่ะ
โอเค
ตื่นเช้ามาเด้งตัวมาปุ๊บโคโค่เมลอน
ตื่นขึ้นมาปุ๊บปกติจะแบบอยากนอนต่อไหม
วันนี้ นิดนึง
นิดนึงแต่วันนี้มีโคโค่เมลอนนะต้องรีบมาเลยเพราะฉะนั้น
ใช่วันนี้ใครตื่นมาปุ๊บแล้วบอกว่าโคโค่เมลอนวันนี้
เกล
เกล
พี่ๆสองคนบอกน้องเกล แล้ววันนี้สายฟ้าพายุใครตื่นก่อนวันนี้
แอบิเกลกับพี่สาย
พี่สายตื่นก่อนนะฮะแล้วใครนอนคนแรกเมื่อคืน พี่ยุ
พี่สาย
พี่สาย
ยุ
ยุนอนก่อน อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมนะฮะจะพาน้องๆเนี่ยทุกคนไปเที่ยวในงานกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยวันนี้นอกจากเราจะได้แขกรับเชิญสุดพิเศษมาแล้วนะครับทางเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับยังได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรชั้นนำนะครับเพื่อจับมือให้เกิดงานวันนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสพิเศษแบบนี้เนี่ยผมต้องขอเรียน
ทุกคนขอกล้องข้างหลังด้วยนะ1 2 3ครับ กล้องข้างหลังนะครับ1 2 3ตรงนะครับเชิญกล้องหลังนะครับ คน โคดี้ขยับไม่ได้อีกนะโคดี้โคดี้ขยับมาทางขวาได้อีกนะโคดี้ หนึ่ง สอง ครับหนึ่งสองสามครับ
ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะครับ นี่ได้เจอกับ โคดี้ตัวเป็นแฟนแล้ว ขอบคุณน้องโคดี้ขอบคุณเจเจด้วยนะคะพี่สายจ๋า บ๊ายบายเจเจ โอ้โห วันนี้สนุกสนานแน่นอน ก่อนที่น้องท็อปเนี่ยจะเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆพี่ชมพาน้องๆทุกคนนะครับไปชมภายในงานอยากจะพูดคุยกับพี่ชมก่อนสักเล็กน้อยดีกว่า น้องเกลแต่เดี๋ยวเจเจกลับมาแน่นอนเลยนะครับ พูดถึงสไตล์การเลี้ยงลูกของพี่ชมหน่อยดีกว่า
ค่ะ
นะครับ ปกติพี่ชมแบบดุไหมเป็นหมาม้าที่ดุไหม
แม่ดุไหมครับ
ดุ
<laughs> แล้วยุพูดเต็มปากมาก พี่สายหมาม้าดุไหม
ดุ
เวลาดุหมาม้าเขาทำยังไงอะ
ไม่ได้
จำไม่ได้ซะด้วยอ๋อแล้วพี่ยุทำไมพี่ยุดื้อเหรอครับพี่ยุทำไมหมาม้าถึงได้ดุพี่ยุ
ไม่บอก
<laughs> ไม่บอก เออแต่ว่าผมว่า น่าจะเป็นไม่น่าดุขนาดนั้นนะพี่ชม แกง เดี๋ยวเอาไม้เพิ่มให้พี่ยุพี่สายดีกว่า
ก็คือเด็กผู้ชายอะ energy เยอะอะค่ะแล้วก็มันสองคนด้วยแล้วก็บางที
ครับ อืม
ถ้าเขาอยู่คนเดียวสังเกตนะบางทีถ้าเขาอยู่กับเราแค่คนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราพูดแค่ทีเดียว
อืม
ก็จะฟังแต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะยิ่งชวนกันเล่นอะไรเงี้ย
ครับ อ่าเหมือนมีพวกอ่ะ
ใช่ชมคิดว่า
เหมือนมีพวกเพิ่ม
หลายๆบ้านถ้ามีลูกชายมากกว่าหนึ่งคนจะเข้าใจว่าจะเก็ตอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็
จะเก็ต
เหมือนก็ต้องเหมือนปักเปียกปากแฉะบางทีก็ต้อง แปลงร่างบ้างบางทีก็ต้อง
แปลงร่างบ้างเออบางทีเราก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นบ้างเนาะ
ก็ ใช่เพราะว่าแบบพูดธรรมดามันไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คำว่าเรื่องปกติแหละค่ะของเด็กผู้ชายค่ะ
ครับ อืม ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพี่ชมมีเขาเรียกว่าเสริมสร้างการเรียนรู้ของน้องๆเนี่ยในด้านไหนแล้วก็วิธีไหนบ้างครับพี่ชมอันนี้เผื่อว่าแม่ๆหลายๆคนอยากจะรู้
ค่ะ ของชมมันก็จะเป็น ชมว่าส่วนใหญ่เลยนะคะก็คือจะพาไปด้วยทุกๆที่ถ้าได้ติดตามกันมาอะไรเงี้ยก็จะทราบว่า ไปทำงานหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยก็จะพยายามเอาไปด้วยเพื่อที่ว่าเหมือนเปิดโลกของเขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยได้เจอคนหลากหลายได้เจอสังคมที่หลากหลายไปในที่ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียนรู้ได้เร็วค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับ เพราะว่าวิธีการที่จะเรียนรู้ก็คือได้เจอกับคนเยอะๆเนาะพี่ชม
ก็เป็นประสบการณ์จริงค่ะเป็นประสบการณ์จริงก็แล้วด้วยความที่เราก็
อืม
งานเราก็ยังอยากทำอยู่บ้างแต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากที่จะมีเวลากับลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ แม้ในบางสถานการณ์การตุเลงตุเลงกันไปเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าพลุงพลังหรือว่าแบบทุลักทุเลนิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ก็ยังอยากเอาไปอยู่ดีค่ะ เพราะว่าก็เชื่อว่ามันก็ดีกับเขาตรงที่ว่าเขาก็ได้ยังได้ใช้เวลาอยู่กับเราด้วย แล้วก็
ครับ
เหมือนก็เขาก็ได้เปิดโลกอะมากกว่าเลี้ยงอยู่บ้านเฉยๆ
อืม อืมก็คือได้ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้กับโลกภายนอกด้วยเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าพี่ชมเป็นคนที่แบบเหมือน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
weight การทำงานกับการเลี้ยงน้องๆได้แบบเป็นตัวอย่างที่ดีกับทุกคนมากๆยอด
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ แต่ว่า จริงๆมันไม่มีจุดที่ balance หรอกค่ะ มันก็มี
อืม
วันที่มัน ทุกๆวันมันก็ต้องค่อยๆปรับไปอะค่ะ
ครับ อืมโอเคนะฮะ
แต่ว่าก็กิจกรรมเขาก็ค่อนข้างจะเยอะกันนะคะเดี๋ยวพวกคุณเรียนอะไรกันบ้างไหนเล่าสิ
เลขกับ ที่
เรียนเลข
เลขกับ ศิลปะกับ
แค่เลขเองเหรอ
ภาษาจีน
โอ้มีเลข
เลขศิลปะ
ภาษาจีน
ภาษาจีนภาษาจีนนี่พี่ยูเก่งยังครับ
ไทย
แล้ว
แล้วก็ภาษาไทย
แล้วกีฬากีฬาคุณเล่นอะไรกันบ้าง
ภาษาไทย แล้วก็ศิลปะ
<laughs> เป็นแล้ว
เล่นฟุตบอลกับบาสเกตบอลกับวิ่ง
อ๋ออันนี้ คือพี่ยูชอบฟุตบอลกับบาสเกตบอล
จริงๆ ตอนนี้ให้ explore ไปหมดเลยบางวันก็เรียนเต้น
ครับ
บางวันก็มีดนตรีมีอะไรเงี้ยคือ
อืม
อยากเรียนอะไร ก็ให้เรียน แต่ว่าก็จะเหมือนในสัปดาห์หนึ่งก็จะคุยกันว่าอะ
ครับ
สัปดาห์นี้วันนี้เลิกเรียนเสร็จแล้ว หรือว่า วันหยุดนี้คุณพวกคุณอยากจะเรียนอะไร ก็จะถามความสมัครใจแล้วก็จะบอกว่าอะถ้าลงแล้วเรียนแล้วห้าม
อืม
cancel นะ เพราะว่าเราต้องจองครูจองอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ก็เหมือนเขาเองก็มีส่วนได้เลือกด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงอะไรไปบางทีก็ไปหาทำกิจกรรมนอกบ้านในบ้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ให้มันหมดไปวันๆนะคะ
อืม ให้มันว่า
นึกออกไหมคะ
ไม่หรอกพี่ชมแต่ผมว่าดีนะเพราะว่าได้เหมือนที่ฟังดูน้องๆได้ทำหลายอย่าง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็พอมันได้ explore อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็จะกลายเป็นวันหนึ่งที่น้องๆอาจจะมาบอกกับพี่ชมเองก็ได้ว่า แม่ ชมไม่ใช่แม่แม่แบบสายชอบอันนี้นะแล้วสายอยากจะเรียนนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็จริงๆมันก็เริ่มฉายแววแล้วเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
บางอย่างเนี่ยตอน3-4ขวบเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยคนนี้ชอบอันนี้แต่พอมาช่วงเนี้ย5-6 ขวบก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนไปอีกอะไรเงี้ยก็มันก็จะเริ่มมีแล้วว่าอ่ะ
อืม เปลี่ยนไป
นี่จะชอบเรื่องศิลปะ
ครับ
อันนี้ชอบตัวเลข อันนี้ชอบเป็นนักธุรกิจ
อ๋อ อ่า
ชอบเรื่องตัวเลข
เหมือนป๊าป๊า
ชอบกีฬาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็จะมีการ develop ที่แตกต่างกันออกไป่
ใช
นะครับโอเคทีนี้พูดถึง The Mall Lifestore บางกะปิมาดีกว่าจากที่พี่ชมเนี่ยเคยมาครั้งแรกในตอนสมัยมัธยมตอนนี้
มาหลายครั้งเลยค่ะ
ฮะเรา renovate แบบอลังการงานสร้างมากๆพี่ชมรู้สึกไงบ้างครับกับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
The Mall Lifestore บางกะปิโฉมใหม่แบบนี้
ฉ่ำมาก
เนาะ
ค่ะ
มันน่าเดินไปหมดเลยแล้วของกินเยอะ
ตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาในลานจอดรถแล้วโอ้โหแบบจำไม่ได้เลยแบบว่าเหมือนห้างสร้างใหม่
ใช่ เหมือนห้างใหม่จริงๆ
เหมือนห้างเปิดใหม่เลยค่ะ
ใช่ฮะ ไม่รู้ว่า renovate ไปตอนไหนแบบไม่รู้ข่าวแล้วก็เหมือนจะ renovate เร็วมากๆแล้วก็สวยงามมากๆด้วยนะครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่จะผมเนี่ยจะให้พี่ชมนะครับให้น้องสายฟ้าให้น้องพายุแล้วก็น้องอบิเกลเนี่ย
ค่ะ
พาทุกคนมีคนคอยโต้ตอบด้วย ป้าเจี๊ยบนี่ป้าเจี๊ยบตามหาน้องเกลเรียบร้อย มือหนึ่ง
เจ๊เจ๊อยู่ข้างล่าง เจ๊จมอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อขึ้นมาได้ด้วย ขึ้นมาได้ยังไงคะ
นั่นสิมันเป็นสไลเดอร์
ใคร ใครเอานางขึ้นมาคะ
คือผมเห็นเครื่องเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่า น้องเกลพี่ยูพี่สายเราเป็นเครื่องเล่นต่อไปกันไหมหรือว่าอันนี้กำลังติดลม เพราะว่า
อ่ะแม่ให้อีกคนละสองสไลด์แล้วเดี๋ยวเราจะไปเครื่องเล่นต่อไปครับ ดูน้องด้วยนะครับช่วยกันดูน้องด้วยนะครับ
ตายแล้วถ้าผมความสูงไม่เกินเนี่ย
ตายแล้ ว อ่ะค่อยๆลงอย่าลงไปทับน้องนะ อ่ะไปเครื่องต่อไปครับไปด่านต่อไป
มาเดี๋ยวพี่ท็อปจะพาไปเครื่องต่อไปนะพี่สายพี่เกล
น้องน้องเบบี ป้าเอาเจมา
อันต่อไปเนี่ยเป็นอันที่พี่สายกับพี่กดหกเหลี่ยมนะครับเข้าทางไหนเข้าทางนี้เหรอฮะ เข้าทางขวาหรือเข้าทางซ้ายก็ได้
งั้นให้คุณเกลอยู่ด่านนู้นก่อนกันแล้วกันเพราะว่ามีโอกาสสูญหาย
ได้เลยเหรอ
สูญหาย
มีโอกาสสูญหายใน Hexagon Maze สูงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้
นอกจากชนกันเอง
จริง นอกจากน้องๆชนกันเองรับรองว่า
นอกจากพี่น้องชนกันเอง
ไม่เจ็บ
ยูระวังน้องด้วยครับระวังน้องด้วยครับ
ปึ้ม พี่สายกับพี่ยูนี่เขามีความแบบห่วงน้องบ้างไหมพี่ชม
ก็ห่วงนะคะแต่บางทีก็มีลืมบทบาทตัวเองไปบ้าง เป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติก็เขาก็เป็นเด็ก6
อ๋อ
ขวบอะค่ะแต่ว่าถามว่า รักไหมห่วงไหมก็ห่วงแต่บางทีความเด็กผู้ชายบางทีมันก็เล่นกันแบบว่าเพลินเพลินไปนิดนึงค่ะ
ตามสไตล์ตามสไตล์
ตามสไตล์ใช่ค่ะแต่ก็ดีเนาะ
ความทัฟตั้งแต่เด็กๆดูแลตัวเองได้
ใช่ ใช่
แต่น้องเกลก็ดูแบบ สงสัยต้องไปซื้อ merch ตัวนี้นะ
ของผู้ใหญ่จะเป็นเวอร์ชันเป็นเอ้าอยู่ๆเรามางานเขาเรามาขายของ
ไม่ผมรู้สึกว่าอยากเป็นทีมเดียวกับน้องๆอ่ะ
ของผู้ใหญ่จะเป็นเวอร์ชันเสื้อยืดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า jump
อันนี้เขาเรียกอะไร overall
overall suit อย่างเงี้ยเหรอครับ กลิ้งซะแล้วกลิ้งซะแล้วเป็นไง bouncy อันนี้ bouncy ไหมพี่สาย bouncy สุดๆนะฮะ เอาล่ะพอเรา bouncy เสร็จปุ๊บพี่ท็อปจะขออนุญาตพาไปที่อันต่อไปเดี๋ยวมา พาไปที่อันต่อไปเลยดีกว่านะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามคราวนี้ เป็นบ้านบอล
บ้านบอลบ้านบอลเร็ว
อุ้ยบ้านบอลเฮ้ยโอ้พอดีเขาว่าบ้านบอลมาแล้ว เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็จับมือกับพันธมิตรชั้นนำนะครับเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติในปี 2557 แบบนี้อุ้ยไม่ใช่ 57 สิ 2567 2557 10 ปีที่แล้ว นะครับจัดเต็มความสนุกทุกสาขาครับใน The Mall Lifestore Kids Funtasia 2024 นั่นเองครับ ก็จัดกันตลอดทั้งเดือนเลยนะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่ 4 จนถึงวันที่ 28 มกราคมเลยทีเดียวนะครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์ผจญภัยในดินแดนแห่งความสุข สนุกกับกิจกรรม เติมเต็มด้วยจินตนาการครับ แน่นอนว่าไฮไลท์พิเศษก็คือมีการเนรมิตสนามเด็กเล่นเป่าลมสุดน่ารัก คือนอกจากจะน่ารักเนี่ยยังมีความเป็นเขาเรียกว่าปลอดภัยต่อเด็กๆในช่วงปฐมวัยอีกด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าโคโคเมลอนนี่ก็เป็นแฟรนไชส์ความบันเทิงที่มียอดผู้ชมนะครับใน YouTube รวมถึงใน Netflix รวมกันถึง 4,000 ล้านครั้งต่อเดือนเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์สำหรับน้องๆสำหรับเด็กๆมากๆเลยนะครับแล้วก็มีถึง 20 ภาษาให้รับชมด้วยกันนะครับแล้วก็งานในวันนี้ครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 14 มกราคมที่นี่ครับ The Mall Lifestore บางกะปิแล้วพอวันที่ 18 ถึง 28 มกราคมเนี่ยเราก็จะไปจัดที่ The Mall Lifestore บางแคนั่นเองครับเอาละฮะเพื่อเข้าสู่ช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะครับวันเด็กแห่งชาติจัดเต็มความสุขแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่า The Mall Lifestore Kids Funtasia CoComelon ก็มีโชว์พิเศษน่ารักน่ารักจากน้องเจเจและก็โคดี้ด้วยขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องเจเจและน้องโคดี้
นี่เป็นการออกงานครั้งแรกของน้องแอบิเกลนะครับนี่ มหาชนฝั่งนี้นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้อีกแล้ว ไอ้เต้นแล้ว เต้นเต้นเต้นแล้วเกลเต้นยังเกลเต้นยัง
พี่กุ้งเข้ามาเร็ว เนี่ย
ตรงนี้ลูกตรงนี้
ให้เขากดไปก่อนให้เขากดไปก่อนให้เขากดไปก่อน
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเต้นแล้ว ไหนเต้นท่ากี่ใจดิลูก
เรามีไมโครโฟนเจเจด้วยหนึ่ง
โอ้ย
นะเกลเนาะ
ตัวจริง
จิ้มจิ้ม
ยูถ่ายไหม ถูกไหม ยูมั่งยูมั่ง ไหนอ่ะถืออ่ะถือให้น้องเล่นถือให้น้องเล่น
ยากบอกตรงๆตอนเนี้ย
ยังพักไว้ก่อน
ใช่เพราะว่ามันถ่ายนานแล้วเราก็แบบว่าภาระเราก็มีนะเจ้าสามคนนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าหนังแล้วถ้ามีบทมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เวลามันลงตัวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็อัปเดตกันอีกที
ครับ ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ Long Live Love ก็คือเพิ่งเข้าสตรีมมิ่งด้วย
ใช่
นะครับก็
สามารถชมได้ใน Netflix ค่ะ
Netflix นะครับไปเจอกันได้เลยครับสุดท้ายแล้วครับพี่ชมอยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับหรือว่าทุกคนที่อยู่ใน
ค่ะ
The Mall Lifestore บางกะปิแห่งนี้เนี่ยมาที่ The Mall Lifestore Kids Fantasia Coco Melon กันหน่อยครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ ถ้าได้ชมกันผ่านไลฟ์ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเด็กๆแบบสนุกกันมากนะคะก็วันเด็กนี้นะคะถ้ายังไม่มีไอเดียนะคะว่าจะพาน้องๆไปสนุกที่ไหนก็มาเจอกันได้นะคะที่นี่ค่ะก็ ปลอดภัยปลอดภัยนะคะแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
ปลอดภัย แล้วก็สนุกสนานด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับครอบครัวของพี่ชมจริงๆนะครับพี่ชมพู่นะครับน้องสายฟ้าน้องพายุแล้วก็น้องเกลขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4 ท่านด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสนี้นะพี่สายพี่ฟ้าพี่พายุนะครับ ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยทางเดอะมอลล์กรุ๊ปแล้วก็โคโค่เมลอนเนี่ยมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้กับน้องๆด้วยมอบให้น้องเกลด้วยนะขอเรียนเชิญนะครับคุณรวมอ้าว อันนี้ของพี่สายของพี่ยูและอันนี้ของน้องแก้ว เป็นไงล่ะวันนี้ได้มาทำงาน นะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆทั้ง3คนนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆ แต่เห็น3คนเป็นแบบนี้ขึ้นรถปุ๊บ คอพับเลย สลบเลย อย่าลืมนะครับงานมีตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับยาวไปเลยครับจนถึงวันที่14มกราคมเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณรวมพรอิทธิพงษ์มากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกกับน้องๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมต้องขอเป็นตัวแทนของ The Mall Group นะครับขอบคุณพี่ชมแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนจริงๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสายฟ้าขอบคุณพายุขอบคุณเกลนะครับ แล้วก็ขอบคุณพันธมิตรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร่วมมือกันนะครับจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณพี่ชมที่สละเวลามาร่วมงานกับเรานะครับแล้วก็หวังว่าครอบครัวพี่ชมนะครับจะมีความสุขพบกับความสนุกสนานตลอดไปเลยนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่ชมพู่และลูกๆทั้ง3คนครับน้องสายฟ้าน้องพายุน้องแก้ว bye bye ขอบคุณนะครับ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันในโอกาสต่อๆไปแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่ชมขอบคุณครับบ๊ายบายน้องแก้วบ๊ายบาย
พายุครับ ขอทางขวาด้วยครับพี่ชมครับพี่ชมทางขวาครับ ทางขวาครับพี่ทางนี้ครับทางนี้ครับ พี่ชมครับพี่ชม
แต่ไม่ทิ้งตัวไม่ทิ้งตัวไม่ทิ้งตัว
ตกใจพี่ชม อุ้ยกวักมือเยอะกลัว พี่ชมครับ
ถ่ายหน้ากันเลย
แม่ชมแม่ชมกล้องนี้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
อาเกลอาพี่ขอรูปครอบครัวก่อน
พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูน
แน่เลย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยากได้อินเสิร์ต เอาแล้วแหมหยิบถูกอันด้วยนะเกล
ชมครับขอกล้องนี้พี่ชมครับหนึ่งสองครับ
bye bye กล้องเลย bye bye กล้อง อะไรนะคะ
นี่เก่งลูกเก่ง ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เป็นนางเอกช่องสามแน่เลย เกลจะเป็นนางเอกช่องสามใช่ไหม
ไทยรัฐเลข2ตัว ประกบสี่คนนะประกบสี่คนมองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
ร้องเพลงเลยค่ะร้องเพลงเลยค่ะ
อ่ะเกลฮัลโหลฮัลโหล ไม่กินไม่กิน ไม่เอาเข้าปากไม่กินไม่กิน
จะพูดว่าโกโก้เมลอน
พอละพอละพอละ ไม่เอาไม่กินไม่กินร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไม่กินไม่กิน พอละลูกพอละพอละ ไม่ยอมปล่อยแล้ว
ไม่น้อง
ให้เจี๊ยบนะให้เจี๊ยบนะ
โตแล้วน้องรู้
คืนพี่คืนพี่ของพี่
ขอไม่ได้ไหมคะกลับเลยไหมเอาไม้กลับเลยไหม
ขอไม่ได้ไหมคะลูก ให้เจี๊ยบให้เจี๊ยบ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แป๊บนึงสายพี่ลูก